วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดชื่อจริงของน้องวีลินนะคะ ลูกสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็สาววิกกี้พีมนยาค่ะ บอกเลยว่าชื่อจริงเนี่ยเพราะมากๆเลยค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่ภรรยาของคุณเวียนะคะ นั่นก็คือสาววิกกี้เนี่ยได้มีการคลอดลูกสาวคนแรกค่ะ นั่นก็คือน้องวีลิน ทางด้านของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพครอบครัวภาพแรกนะคะ พร้อมกับมีการระบุข้อความเอาไว้ค่ะ บอกว่า Our Khanarot Family and Baby Wilin Say hi to everyone ส่วนวิกกี้พีมนยาค่ะ ก็ได้มีการออกมาเผยโฉมหน้าชัดๆของลูกสาวนะ ที่ต้องบอกว่าน่ารักน่าชัง โอ้โห ผิวนี่ขาวอมชมพูปากแดงน่ารักมากๆเลยค่ะ ได้ความสวยจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่มาแบบเต็มๆเลยนะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางด้านของสาววิกกี้เนี่ยได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวนะคะ พร้อมกับมีการระบุข้อความเอาไว้เหมือนกันค่ะ บอกว่าหนูน้อยวีลินได้ชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เด็กหญิงนภรักษ์คณารสเบบีวีริน ก็คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สามพันเก้าสิบห้า กรัม ยาวอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ก็คือน้องนภรักษ์นะคะ ชื่อจริง เอาเป็นว่าชื่อเนี่ยน่ารักเข้ากับน้องวีลินมากๆเลยจริงๆค่ะ
สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับเพชรไอดอลนะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้าน Japan and Friend ค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงานเพชรอินวันเดอร์แลนด์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตชั้น สี่ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ